สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นขุนแผนนะครับพิมพ์ นะครับไข่พาใหญ่นะครับผม วิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ วัดรัตนชัยวัดจีนนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นะครับ ประวัติการสร้างก็คือนายเรียนนะครับ นายเรียนมุ่งการดีเนี่ยเป็นศิษย์ นะครับขอโทษทีนะนายเรียนมุ่นุ่มดีนะครับ อดีตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดกับหลวงปู่ดูนะครับ วันที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะท่านก็อยากได้ เงินไปก้อนหนึ่งนะครับไป ไปไปไปปรับปรุงวัดนะครับวัดเขาใหญ่นะครับไปวัดเขาแก่ที่บ้านนะครับที่ทรุดโทรมแถวบ้านท่านนะครับที่สุพรรณนะนะ ท่านก็เลยไปกราบเรียนหลวงปู่ดู นะครับหลวงปู่ดูก็เขียนรายชื่อมาพระเกจินะครับ ให้ไปนิมนต์มาทำพิธีพุทธาภิเษกวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับแต่ก่อนหน้าที่จะไปพุทธาภิเษกนะครับทีมคณะกรรมการวัดก็เอา มวลสารเนี่ยไปให้ เกจิต่างๆนะครับที่จะนิมนต์มาเสก อย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะท่านก็เสกไปรอบหนึ่งหลวงพ่อนอหลวงพ่อถิน นะครับหลวงพ่อใหญ่ท่านก็เสกไปรอบนะครับอาจารย์ออสหลวงพ่อออดนะครับหลวงพ่อเส่ง นะครับ แล้วก็หลวงปู่ศรีท่านก็เสกนะครับ แต่วันพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยหลวงปู่ศรีไม่ได้มาแต่ให้หลวงพ่อสมบูรณ์มานะครับ ว่ากันว่านะตอนนั้นมันมืดมืดดึกดึกมืดมืดนะครับก็อาสนะที่เขาเตรียมให้หลวงปู่ศรี วัดถ้ำเขาบุญนาคเนี่ยปรากฏว่าปรากฏว่ามีคนเห็นหลวงปู่ศรีมานั่งนะครับมานั่งเสก นะครับพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยเสกกันถึงเย็นนะครับหลวงพ่อกวย นะครับก็แนะนำพระรุ่นนี้ไปมากฉะนั้นศิษย์ทางฝั่งหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามก็ นับพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับผม ก็เลยเป็นที่เล่นสอหากัน นะครับเกจิวันนั้นที่มาเสกก็มีหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ นะครับหลวงพ่อถิ่นวัดป่ายเลไล นะครับ หลวงพ่อพิงค์ วัดโบสถ์กงธนู นะครับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง หลวงพ่อเสงวัดกาลยานมิตร นะครับแล้วก็หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าต่อเขาจะไปลองยิงกันตอนหลังด้วยนะฮะหลังจากเสกเสร็จ หลวงพ่อไววัดบางซ้ายหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะแต่ละองค์ก็ มีพุทธคมเข้มขลังหลวงพ่อนายนี่ก็ดังเรื่องของ นะครับพวกจิ้งจกพวกคงกระพันต่างๆนะครับ พระราชสุวรรณโสพลวัดพนมเชิงหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติการามนะครับหลวงพ่อหวดวัดพุทธไทยสวรรค์ หลวงปู่โป่งหลวงพ่อโป่งวัดขุนทิพย์นะครับหลวงพ่อสมบูรณ์จะมาแทนนะครับหลวงพ่อ นะครับหลวงปู่ศรีนะครับมาแทนหลวงปู่ศรีเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรีนั่นเองอย่างที่บอกนะครับ มวลสารนี่หลวงปู่ศรีก็เสกก่อนแล้วก็ เอาไปให้หลวงปู่ศรีที่วัดเสกเออไปให้ที่วัดเสกแล้วก็ ปรากฏว่ามี คนเห็นนะเหมือนกับหลวงปู่ศรีไปนั่ง ในพิธีนะครับใน อาสนะที่เตรียมให้ท่านนะครับ นะครับหลวงพ่อกวยก็พูดถึงอภินิหารไว้อย่างเช่น นะครับ หลวงพ่อกวยกล่าวประสิทธิ์ว่าถ้าเป็นพระวัดกลางนะครับหมายถึงหลวงพ่อนอนะครับมีคุณวิเศษด้านมหาอุดเป็นเลิศ พระวัดบ้านช้างหมายถึงอาจารย์ออสนะครับหลวงพ่อออดนะครับมีความเข้มข้นด้านคงกระพันกาตีนะครับเวลาปลุกเสกตัวถอดหลุดออกลอยจากปากนะครับ พระวัดโบสถ์ลพบุรีก็คือหมายถึงรอบพิงมีความแคล้วคลาดกำลังภัยเป็นดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับ นี่เรียมมาอย่างดีนะครับองค์นี้เห็น นะครับเห็นหูเห็นตานะสวยนะครับองค์นี้ ขนาดพระ พิธีจตุรพิธพรชัยรุ่นหลังของวัดรัตนชัยนี่คนก็เล่นหากันเยอะแล้วนะตอนนี้ นี่ทันเกจิ นะครับยุคนั้นเสกอ้อภาษาเสร็จเสกเสร็จ ก็ไปไว้เสกที่กุฏิหลวงปู่ดูวัดสแกอีกเดือนนะฮะหลวงปู่ดูก็เมตตาอธิษฐานจิตให้อีกเดือนจากนั้นครบเลยนะครับ องค์นี้ห้อยองค์เดียวครบครัน อย่างที่บอกสวยนะครับข้างหลังก็ ปั๊มคำว่า วัด รัตนชัยก็คือวัดจีนนั่นเอง นะครับ สวยนะครับ กิบกิบเนื้อแห้งดีนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผ่านเวลาระยะเวลามาแล้ว สี่สิบเก้า ปีนะฮะ สี่สิบเก้า ปี ตอนนี้วัด จีนออกเป็นพิธีพรจุติพิธพรชัยรุ่นสามนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ขนาดรุ่นสามนี่ก็เล่นหากันแพงแล้วตอนนี้ ใครชอบพระขุนแผนนะครับ องค์นี้เหมาะนะฮะไข่ผ่า พิมพ์ใหญ่ สวยนะครับ สวยกิ๊บกิ๊บ นะครับ ไปใช้ไข่ผ่าของพระกูก็ไม่ไหวแต่พิธี ของรุ่นนี้นะครับ พิธีไม่ต่างกับพระกูเลยนะ ไข่ผ่าไข่ผ่าพระกูนะครับ เกจิที่มาเสก นะว่าเอกอูจริง รายการนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ